สวัสดีครับ สวัสดีวันจันทร์ เข้าวันอังคารละ วันนี้วันว่างนะครับ ได้ไปดูมวย มวยระหว่าง เพื่อนกับกับพี่ชาย เพื่อนผมก็คือบอลอัศนัยชกกับพี่เต้นันทศักดิ์นะครับ สนุกมากเป็นมวยที่สนุกมากจริง อีกคนหนึ่งมวยถอยเหมือนพม่าเลย อีกคนหนึ่งเหมือนปะก๋อย อย่างพี่เต้นะครับ เดินบุกเดินสู้ร่างกายบดบี้เข้าไปนะครับ สนุกมาก สนุกแล้วก็สุดท้าย ไม่ว่าจะมีเรื่อง เรื่องอะไรก็แล้วแต่ สุดท้ายผมก็กลับมาอยู่ที่ ที่บ้านเหมือนเดิม มวยจบ สุดท้ายคุณต้องกลับบ้าน ผมก็เหมือนกัน ก็กลับบ้านเหมือนกันนะครับ กลับมาดูควายกินหญ้า แม่ควายก็ท้องแก่ละ ประมาณต้นปีน่าจะคลอดนะครับ สำหรับเมียผม ก็ท้องไม่แก่ครับ แต่ว่าประมาณกลางปีหน้าก็น่าจะคลอดนะครับ ก็มีสมาชิกใหม่เกิดขึ้น สวัสดีทุกท่านนะครับ ในวันจันทร์ ค่อนข้างที่เป็นวันทำงานวันรุ่งขึ้น ผมเชื่อว่าทุกคนจะ จะต้องไปทำงานในวันอังคาร นั่นแหละครับ ก็ไม่มีอะไร มีกระแสดราม่ามามันมันเป็นคลิปแค่สั้นๆมากเลยนะครับ แต่ผมอยากจะมาชี้แจงสักนิดนึง ผมอยากจะบอกว่า สำหรับผมกับพี่แมทธิวนะ คำพูดแบบนี้มันคือเป็นคำพูดที่เรากันพูดกันอยู่ตลอดเวลานะ พี่แมทกับผมเนี่ยคุยคุยกันนะนะ มันจริงๆมัน มันมากกว่านี้ด้วย คือพี่แมทกับผมเนี่ย มันมันมันเรื่องเล็กเลย พี่เต้กับผมก็คือเรื่องเล็กคุยกันภาษา ภาษาจริงๆนะภาษาถิ่นภาษาบ้านเลย อย่าไปเอาจับจุดนี้ไปเป็นดราม่านะครับ ผมขอร้องเลย เพราะว่า พี่แมทกับผมเนี่ย โอ้โห จริงแล้วคุยกัน คุยกันเรื่องภาษาอย่างเงี้ยมันคือธรรมชาติ แล้วจริงๆผมเองนะ ผมต้องรู้สึกว่า มันเกินหน้าที่ผมด้วยนะ เพราะจริงๆมันเป็นหน้าที่ของทีมโค้ช โค้ชของแต่ละทีมนะครับ ซึ่งผมเองก็ทำเกินหน้าที่ต้องขออภัยทีมโค้ชทุกทุกๆคนนะครับ ในทีมทีมไวนะครับ แต่ผมก็มีแค่แค่อย่างเดียวคือความปรารถนาดี สำหรับ สำหรับทั้งทีมแล้วก็พี่ชายผมพี่เต้นะครับ แค่นั้นเองไม่มีอะไรเลย นั่นแหละครับ ก็ แค่นั้นเองไม่มีอะไรสุดท้ายผมก็กลับมา ผมไม่ได้มีอะไร สุดท้ายผมก็อยู่คอกควาย ผมก็ เป็นคนเลี้ยงควายคนหนึ่ง แค่นั้นเอง ก็ นั่นแหละครับอย่าไปคิดเป็นดราม่าเลยนะครับเพราะว่า อืมมันเป็นแค่ช่วงเวลาสั้นๆมันเป็นแค่ช่วงอารมณ์นั้น ค่อนข้างเวลาสั้นมากเลย อยากให้ทุกคนเข้าใจนะครับพี่แมทตั้งใจ แล้วก็ ทำเพื่อทีมผมเอง หวังดีกับทีม ทีมพี่แมทครับไม่มีไม่มีไม่มีความไม่มีอะไรที่ คิดไม่ดีเลยนะ ไม่มีความคิดไม่ดีเลย พี่แมทกับผมน่าจะรู้กันอยู่ ไม่มีอะไร แล้วก็กับพี่เต้ พี่เต้กับผมรู้ ผมหายใจเข้าก็รู้ผมหายใจออกพี่ก็รู้ว่าผมหวังดีพี่ตลอดทุกทุกลมหายใจ นั่นแหละครับไม่มีอะไรเลย ก็วันนี้ยินดีนะครับยินดีกับพี่เต้นะครับที่ชนะนะครับแล้วก็เป็นกำลังใจให้กับบอลนะครับบอลเพื่อนผมเอง จริงๆบอลต่อยวันนี้ต่อยได้มันมากต่อยสเต็ปขาดีเข้าออกดี footwork ดี ชอบมากเลย มวยคู่นี้นะผมบอกได้เลยว่ามันเป็นมวยที่ สนุก อีก มันถ้าผมเป็นคนเล่นไก่นะผมบอกว่าบอลเป็นเหมือนไก่พม่าชิ่งฉากชิ่งฉากเตะชิ่งฉากเตะ แต่พี่เต้เป็นปะก๋อยที่ร่างกายแข็งแรง บึกบึนเดินรบสู้ไม่ถอย มันสนุก พม่าปะก๋อยสู้กันมันๆอยู่แล้ว สำหรับผมนะ ก็ วันนี้มันเป็นกำไรสำหรับคนดูเป็นกำไรสำหรับกองเชียร์ ก็ได้ได้มาดูนะครับดูใกล้ๆแล้วก็รู้สึกว่า ชื่นชมทั้งสองคนเลยครับทั้งบอลด้วยแล้วก็ทั้งพี่เต้ด้วยทีมไว้ แล้วก็ทีมแบ็กนะครับ ชื่นชมทั้งโค้ชทั้งสองทีม อย่าให้มีดราม่าเลยเพราะว่ามันเรื่องเล็ก เรื่อง เรื่องอันนี้อย่าไปเอาเป็นดราม่าเลยแต่จริงๆทุกคนตั้งใจนะครับเป็นกำลังใจให้ ทีมแบ็กและทีมไว้ในไฟต์ต่อๆไปนะครับอย่าให้เรื่องแค่นี้มันเป็นมาเรื่องให้สะดุดโอ้เรื่องเล็ก แค่นั้นแหละครับก็ ไฟต์ต่อไป ก็ยังคงเชียร์ต่อๆไปนะครับเพราะว่าทุกคนเป็นพี่น้องกันจริงๆพี่น้องอ่ะมาชกกันในรูปแบบของกติกามันเป็นการแข่งขันกีฬานะครับ อยู่ในพื้นฐานของกติกาและกีฬามันเป็นกีฬาไม่ใช่การโอ้โหฆ่าเอาเป็นเอาตายนะครับ เชื่อว่ามันมัน มันสนุกสนานและมีการ safety ไม่ได้บาดเจ็บขนาดนั้น พอถึงเวลาแล้ว เมื่อเจ็บแล้วขนาดนั้นเนี่ย เขาคงไม่ปล่อยให้ ให้นักกีฬาของเราบาดเจ็บ จนเกินไปนะครับก็ดูเป็นกีฬา อย่าดูกันห้ำหั่นจนเกินไป ใครที่ติดปลายนวมก็อย่าโอ้โห ใส่อารมณ์ขนาดนั้นอย่าไปคิดกัน มันเป็นกีฬาทุกอย่างเป็นกีฬานะครับ คิดว่าเป็นกีฬาก็พอ มีผลตัดสินก็ก็แค่นั้นพอแล้วล่ะ เป็นกำลังใจให้กับทั้งคู่นะครับ รักทั้งคู่เลยรักทั้งบอลแล้วก็รักพี่เต้ บ๊ายบายราตรีสวัสดิ์นะครับไปกับบรรยากาศคอควายสุดท้ายผมก็อยู่แค่นี้